เกรซต้องขอบคุณคุณปู่ด้วยนะคะ ที่เลือกเกรซมาค่ะ เกรซไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนที่ใจดีขนาดนี้เลยอะค่ะ
โตแหล
โห
อีเกต แกเจอเนี่ย
แล้วไงอะคะคุณป้า ถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือกันเลยเหรอคะพี่บิว
เราไปจับตูดเขา
ดูหลานรักคุณปู่มันทำนะไอ้บิวอ่ะ มันทั้งกัดเซาะเหน็บแนม เหยียบย่ำศักดิ์ศรีน้องเกด
ถ้าอยากจบเรื่องนี้จ่ายมาเลยแสนนึงแสนนึง
บิวหยุดพูดจากก้าวร้าวน้องเขาแบบนี้ได้แล้วนะ แล้วถ้าไม่เชื่อปู่ ปู่จะตัดสิทธิ์แกออกจากการเป็นว่าที่ประธานของบริษัทนี้ เดี๋ยวนี้เลย
เจโบครับ เรื่องที่นัทจะสารภาพก็คือ